ทธัสสะ
สัมปันโน
นะโมตัสสะภะคะวะโต
ภะคะวาพระ
อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
เทวาวิญญาณสัมปันโนอิติปิโสภะคะวะพระอังคารเทวาวิญญาณสัมปันโนอิติปิโสภะคะวาพระพุทธเทวาวิญญา
นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ ตัสสาเกสีสโต ยะถาคงคา โสตังปวัตตันติ มาระเสนาอาสังมุนโต
ณสัมปันโนอิติปิโสภะคะวะพระพฤหัสเทวาวิญญา
ปรายิงสุปาริมา นุภาเวนะ มาระเสนาปราชิตา
ณสัมปันโนอิติปิโสภะคะวาพระศุกร์เทวาวิญญาณสัมปันโนอิติปิโสภะคะวาพระเสาร์เทวาวิญญาณสัมปันโนอิติปิโสภะคะวาพระราหูเทวาวิญญาณสัมปันโนอิติปิโสภะคะวาพระเกศเทวาวิญญาณสัมปันโนอิติปิโสภะคะวาอะระหัง
ทิโสทิสังปรายันติ วิทังเสนติอเสสโต นะโมพุทธายะ ข้าแต่เสด็จย่าพระแม่ธรณีเจ้าขาพระองค์ท่านเสด็จหรือยังเจ้าขา ด้วยกาลบัดนี้ กิจในการที่ปฏิบัติงาน ในการเรียกทรัพย์ เปิดเงินเปิดทองเปิดทองพระคลัง แห่งภูมิที่ 21ณเสด็จแห่งเสด็จพระแม่ย่าธรณีได้สำเร็จเสร็จสิ้นลงใน
พุทโธ
9ราตรีมนุษย์
วิชาจารณสัมปันโนสุขโตโลกวิทู
ข้าพเจ้าขออัญเชิญพระองค์ท่าน เสด็จกลับ
อนุตตโรปุริสธรรมสารถิสัตตาเทวมนุสานังพุทโธภะคะวาภะคะวาภะคะวา
สู่วิมานแห่งแดน ณภูมิที่ 21แห่งเสด็จพระแม่ย่าพระแม่ธรณี ด้วยกาลบัดนี้ด้วย เทิน สาธุ